เราก็หาตุ๊บตับอยู่ตรงนี้ กดเข้าไปค่ะ
อ่า ปึ๊บ
เรามีตำแหน่งที่ตั้งแล้วเขายังอยู่ตรงนี้แหละ
ตรงนี้
ตุ๊บตับ นั่นไง
ได้ยินไหมครับได้ยินไหม เห็นไหม
ฟิน ฟินอยู่นี่ มานี่ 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 <laughs> ฟินอยู่นี่ สวัสดีค่ะ มีเพชรคิตา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่อง WhiteChocoCats
ครับผม
วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมา ตามหาเด็กๆกัน คือวันนี้เราปล่อยเด็กๆออกมาเดินข้างนอก
ใช่ อืม
ทุกเช้าเย็น แต่ว่า เพื่อนๆเคยอาจจะเห็นว่าเราอะปล่อย และมีคำถามหลายคำถามเข้ามาว่า เฮ้ยไม่กลัวแมวหลุดหรอ ไม่กลัวแมวเดินไปไหนหรออะไรเงี้ย
ถามว่ากลัวไหมกลัว
กลัวทำไมจะไม่กลัวแต่มีตัวนี้เป็นตัวช่วยของพวกเรา
<laughs> อืม AirTag
AirTag นั่นเอง
อ่า ใช่ คราวนี้จะให้พี่แพทลองดูตอนเนี้ยตุ๊บตับหลังจากปล่อย หนีไปไหนไม่รู้
ตุ๊บตับเนี่ยนะ เป็นตัวเดียวเลยท
<laughs> ใช้คุ้มที่สุด
ี่ คือเราอะไม่รู้ว่าตับอะ
อืม
อยู่ตรงไหนไง
อืม
เราก็จะเปิด
อ่า
AirTag เนี่ยมันจะลิงก์กับ iPhone
ใช่
เราก็จะไปที่แอปของเขานะ
อืม
นี่
ปึ๊บ
แอป จะมีชื่อของเด็กๆ เราก็หาตุ๊บตับอยู่ตรงนี้ กดเข้าไปค่ะ
อ่า ปึ๊บ
เรามีตำแหน่งที่ตั้งแล้วเขายังอยู่ตรงนี้แหละ
ตรงนี้
อย่างแรกกดนี่เลยสัญญาณ
นี่มาละมาละ เฮ้ย มันคือเราได้ยินนะแต่เสียงจะไม่น่าจะได้เข้า
เฮ้ย คือเราได้ยิน ไหมว่าตับอยู่ตรงไหนเราก็จะรู้ว่าอ๋อตับอยู่ตรงนี้
อืม อืม เสียงมาละเออตามไปดูตามไปดู
เราก็จะตามไปดูตามเสียงก่อน ตุ๊บตับ นั่นไง นั่นไง
<laughs> ได้ยินไหมครับได้ยินไหม เห็นไหม <laughs> ดู
เฮ้ย เฮ้ย โชว์ใหญ่เลยอ่ะโชว์ใหญ่เลยอ่ะ
โชว์ใหญ่เลย
ตับลุก
อืม
มาเร็วลุกขึ้น อย่างนี้นี่เป็นต้นนะครับ <laughs> อย่างที่สองนะ
อืม อืม
ถ้าเรากดสัญญาณแล้วมันไม่เจอ
อืม
มันไม่ยินเสียงนะ
อืม
เราจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวช่วยคือการค้นหาตำแหน่งที่ตั้งนั่นเอง
อืมสองฟังก์ชัน
เขาก็จะเชื่อมต่อสัญญาณ
แล้วตอนนี้เราห่างจากแมว
เท่าไหร่ พอมันเจอปุ๊บนี่สัญญาณมันจะบอกทันทีว่าตุ๊บตับอยู่ตรงนี้
นี่ซึ่ง
ตุ๊บตับอยู่ตรงนี้ ตุ๊บตับอยู่ตรงนี
เจอ้ละ <laughs> ซึ่งถ้าขนาดนี้ไม่เห็นนี่ก็ต้องตัดแว่นแล้วนะ
ใช่ใช่ นี่นี่นี่เขาจะบอกทันทีเลยว่าจะอยู่ตรงนี้นะ
อืมเจอละ ใช่
ถามว่าทำไมต้อง ติด AirTag จริงๆเราไม่เคยคิดจะติดมันเลยนะ
อืม
พอเรามีประสบการณ์ที่ว่าตุ๊บตับเนี่ย หายไป
อืม
เขาหนีออกจากบ้านไป3 วัน 3 คืนเต็มๆใช่
อันนี้เป็นความลับที่ไม่เคยบอกใครเลยนะ
หลังจากนั้นเราติดทุกตัวเลย
ติดทุกตัวเลย
เพราะว่าวันนั้นนะรู้สึกเป็นตอนกลางคืนประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วขึ้นนอน
อืม อืม
แต่ตั๊บเนี่ยไม่ยอมขึ้นปกติเขาจะขึ้นมานอนด้วยกันนะ
อ่าฮะ ครับ
พอนอนตื่นมา สักตีหนึ่งอ้าวทำไมตั๊บยังไม่ขึ้นมาอีก
อืม
เราก็เอาแล้วลงมาข้างล่างหาตั๊บสิ่งแรกที่เห็นก็คือน
อืม
กตายอยู่ตรงบันได
อืม
อ๋อฝีมือตั๊บแน่นอนเลย
อือฮึ
แล้วเราก็ไปหาตั๊บไม่เจอทีนี้เอาแล้วมีประตูอยู่ประตูหนึ่งคือประตูมุ้งลวด
หลังบ้านเนี่ยข้างๆบ้านอืม
ข้างสวนนี่เอง เปิดไว้แง้มๆตั๊บออกไปค่ะแต่ตัวอื่นไม่ออก
อืม
นะตั๊บออกไปทีนี้เราออกมา ตีหนึ่งครึ่งออกมาเดินหาตั๊บไม่เจอเช้ามาก็ ไปหาอีกหายังไงก็หาไม่เจอ
อืม
หลังจากนั้นก็ลงประกาศ ในกลุ่มหมู่บ้าน ประกาศ เขาก็ ถ้ามีใครมีเบาะแสก็แจ้งมา ทีนี้เขาไม่ก็มีเนาะวันรู้สึกวันนั้นจะเป็นวันอาทิตย์เช้า
ครับ
วันจันทร์ก็มีคนแจ้งเบาะแสมาว่าเจอตุ๊บตับตรงนี้
อืม
ทีนี้เราก็ไปหา หายังก็หาไม่เจอจนแบบ โอ้ <laughs> ถอดใจมากเลยนะ
คือพี่แพทนี่ผอมอ่ะ
คือผอมลดลงน้ำหนักเนี่ยลงประมาณ2 กิโลเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยอะ
เศร้าอืมอืม
เสร็จวันนั้นปอนกลับมาจากบ้านเนาะ ก็ดึกแล้วประมาณ 3-4 ทุ่มแล้ว
อืม
ตัดสินใจออกไปตามหา
จริงๆเราตามทุกวันแหละ
ตามทุกวันค่ะเราตามทุกคืน
อืมแต่คราวนี้พอเรารู้พิกัดไง
ใช่
อืม
ไม่เจอแต่วันนั้นปอนไปคือก็ไปเจอไงเจอ
ปั่นจักรยานตั้งแต่ปากซอยอ่ะตั้งแต่ซอยเราจนถึงปากซอยไล่มาทีละซอยอืม
อืม อืมใช่ ก็ไปเจออยู่ตรงซอยร้านค้านั่นแหละ
อ่า
ก็ไปเจอ
พอออกมาก็จับ ใส่ตะกร้ากลับบ้านเลย
อืม อืมอืม
นั่นแหละอืมเบ็ดเสร็จ3 วัน
3 คืน
อืม3 วัน 3 คืนนี่เห็นไหมระหว่างที่เราพูดตับนี่ก็ไปละ นี่
เราก็หาเหมือนเดิม ตุ๊บตับ
นั่นแหละ น่าจะอยู่ในบ้านเราแล้วล่ะ
สัญญาณ อยู่ฝั่งนู้น <laughs> อยู่ฝั่งนู้น
นี่แหละก็คืออันเนี้ยคือเราจะพอรู้ว่าเขาอยู่แถวไหนเนาะพี่แพทเนาะ
ใช่
อืม
โอเค ตับ
ตุบตับมาเลย ขึ้นมาเลยตุบตับเห็นไหม นี่
<laughs>
AirTag เนี่ยชื่อเสียงพ่อ <laughs> นี่คือพอรู้แป๊บๆเนี่ยพอได้ยินเสียงปอนนะเขาก็จะแบบมาละ ทั้งมาละทั้งไม่ใช่มาละทั้งมะลิกับตับเนี่ย <laughs> นี่ อ่ะ เดี๋ยวลองให้พี่แพทลอง test กับตัวอื่นดูสิอันนี้เราลองดูนะเราจะจิ้มฟินนะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวบ้างนะเป็นฟินฟินนะ
ฟินนะโอเค
ฟินฟิน นี่
แต่ฟินก็ไม่ได้ตกกระจายอะไรนะเสียงไม่ได้ทำให้น้องแมวแบบตกใจนะ
ใช่
เนี่ย
<laughs> ประมาณนี้ ใครมะลิ
อ่ะไหนลอง test มะลิสิ นี่มะลิ ลิ ลิ <laughs> ได้ยินไหมครับเพื่อนๆนี่เจอละ เนี่ยก็จะหาได้ง่ายๆจริงๆตัวเครื่องอ่ะมันสีขาวเนาะพี่แพทเนาะ
ใช่
นี่เดี๋ยวพี่แพทแกะดูนะอ่ะนี่
คือตัวเครื่องมันเป็นสีขาว
แล้วเราก็อันเนี้ยสีเหลืองนี่คือเราใส่เคสมันจะแกะออกมาไม่ต้องแกะก็ได้แพทให้ดูตรงนี้ครับ
ใช่ อืม อันนี้ข้างหลัง
ใช่
ข้างหน้า
แล้วก็ใส่ปลอกคอของแมวทั่วไปเนาะ
ใช่ อืม
ใช่ก็ร้อยเข้าไปก็มีกระดิ่งกระดิ่งก็จะช่วยตรงที่ว่าบางทีเดินแถวนี้มันก็ดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ใช่เราจะได้รู้ว่าเขาไปตรงไหน
ใช่ซึ่ง ถามว่าใส่ตลอดเปล่าพี่แพท
ไม่ตลอด
ไม่ตลอดนะใส่ตอนไหน
ตอนที่เขาออกมาข้างนอก
ใช่แต่เดี๋ยวพอเราคือเราเลี้ยงแมวเป็นระบบปิดนะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวพอเข้าบ้านเราก็จะถอด
ใช่
แล้วตอนเช้าหรือตอนที่จะปล่อยออกมาก็จะ
ใส่
ใส่อ่ะเดี๋ยวไปใส่ให้พี่แพทใส่ดูสิ แรกๆเขาจะไม่ชินนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ใส่จนชินแล้วเห็นปะ
ใช่
แรกๆคือกิ้งแหลกเลย เนี่ย
<laughs> เพราะว่ามันใหญ่ไง <laughs> แต่มันเบานะ
ใช่ แรกๆเราก็รู้สึกว่าใหญ่นะ
เออ
ไอ้น้องขี้อ่ะ นั่นอ่ะที่ ทำงานที่แพทอ่ะ
แมวออฟฟิศ
ก็ใส่นะ
ใส่
ใช่ เราเคยซื้อยี่ห้ออื่นนะไม่ work
ก็โอเค ประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่
ใครที่แบบว่าอยากป้องกันนะน้องแมวหลุด
คือเลี้ยงแบบเราอะสมมติถ้าเกิดเลี้ยงปิดอะจริงๆอะ
อยาก อืม
จะอธิบายอย่างนี้ก่อนว่ามีนะแมวที่เลี้ยงปิดอะ ที่วันนั้นอะที่เราลงในชุมชนใช่ไหม น้องแมวอะไรนะสกอตติชโฟลด์ป่ะ
สกอตติช
หลุดมาแมวพันธุ์
เขาหลุดมาเขาอยู่ซอยท้ายท้ายซอยเลยค่ะแล้วเขาก็เดินถูไกลอยู่นะ
ใช่
เดินมาแล้วก็น่าจะขึ้นกำแพงข้างหลังบ้านเนาะไต่ไต่ไต่มาถึงบ้านเรา
บ้านเรา
อืม
นั่นแหละก็แนะนำให้เขาใช้
แนะนำเขาไปแล้ว
AirTag ใช่เพราะว่าถามว่ามันก็คงไม่ได้โชคดีทุกครั้งเนาะพี่แพทเนาะ
ใช่ อืม
ตัวเนี้ยก็พออย่างน้อยอ่ะ
3 วันเหมือนกันเท่านั้นอะ
3 วันแต่โชคดีที่
น่าสงสารนะเวลาแมวเขาหลงไปอะ
มาบ้านเราใช่
อืม น่าสงสาร
คราวนี้ตัวเนี้ยมันก็จะง่ายถามว่าวิธีการใช้งานเดี๋ยวปอนแนะนำอีกทีนึงคือมันเชื่อมสัญญาณกับ
ใช่
iPhone
ใช่
มันไม่ใช่ GPS โดยตรงหรอกแต่ถ้าเรามี
อืม เขาป้องกันของหายเท่านั้นเอง
โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือที่อยู่ใกล้อ่ะมันจะเชื่อม
อืม
connect นะครับอย่างน้อยก็ให้เรารู้พิกัดว่าแมวเราอยู่ที่ไหนนู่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 น
ใช่ ใช่แค่นั้นก็อุ่นใจแล้ว
ใช่ ตุบตับ ลาก่อนเร็วโอ้โหเนี่ยหายไป3 วัน <laughs> เนาะของตับเป็นสีอะไร
ฟ้า
สีฟ้าเราก็จะให้แต่ละตัวสีแตกต่างกันนะโอเค
มิ้น โอเควันนี้ก็
ไปก่อนนะครับ
ลากัน บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ